ก็คงต้องเป็นงานเฟิร์สนี่แหละค่ะ
ก็เพราะว่าเป็นครั้งแรกนี่แหละครับที่ทำให้เราได้รู้จักกัน
มันเป็นครั้งแรก
ที่ทำให้เราได้จับมือกัน
มันเป็นครั้งแรก ที่เราได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยกัน
เกิดมาฉันไม่เคยร้องไห้น้ำตาไหลขนาดนี้เลย มันเป็นครั้งแรกเลยนะ
ที่น้ำตาไหล
ก็เพราะว่ามันขำจนน้ำตาไหลเลย
Beautiful.